สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา วางระบบท่อของหมู่บ้านอยู่สบาย2นะคะ โดยที่อันดับแรกนะคะจะ เข้ามาตั้งค่าของ ID นะคะ ก็คือเป็นตามนี้เลยค่ะ โดยที่แทงจะตั้งเป็นแทงไปตั้งเป็น P ค่ะ แล้วก็ ต่อไปเป็น Node Elevation เป็น 7 Tank Diameter เป็น 5 นะคะ Tank Height เป็น 100 แล้วก็ ความยาวของท่อเป็น 1,000 ค่ะ แล้วก็ Auto Length ต่อ เปิดเป็น On นะคะ แล้วก็ Pipe Diameter เป็น 100 ค่ะ ต่อไปเป็น Hydraulic นะคะ Flow Unit จะเป็น CMH ค่ะ แล้วก็ตั้งค่าตามนี้นะคะ โดยที่อันดับแรกจะนำรูปภาพเข้ามานะคะ เป็นไฟล์ นำเข้ามาที่ Paint นะคะ แล้วก็ไฟล์ Save As เป็น BMP ค่ะ ต่อมาก็จะโหลดไฟล์มาเป็นอย่างนี้แล้วค่ะ อันดับต่อไปนะคะ แล้วก็ตั้งค่า Dimension นะคะ เป็น x ที่ 200 แล้วก็ y ที่ 200 ค่ะ ถัดไปจะมาโหนดในแต่ละบ้านนะคะ โดยที่ โหนดไว้ทุกหลังโดยมี 104 หลังค่ะ ตั้งค่าเป็น Elevation เป็น 7 ค่ะ Base Demand เป็น 0.9 ค่ะ เพราะว่าคำนวณจาก ค่าอัตราการใช้น้ำเป็น 450 ลิตรต่อวันค่ะ ต่อคน โดยกำหนดให้บ้านแต่ละหลังมีจำนวน 5 คนค่ะ คำนวณมาได้เป็น 0.09 ถัดมานะคะ ถัดมาจะเป็นตัวของ แท้งค่ะ โดยที่แท้งจะตั้งเป็นดังนี้ค่ะ Elevation เป็น 10 แล้วก็ Maximum เป็น 10 Diameter เป็น 5 ค่ะ อันดับถัดไปเป็นในส่วนของ ปั๊มนะคะ ปั๊ม curve เป็น 1 ค่ะ แล้วก็เป็นบ่อน้ำเป็น Total Head เป็น 10 ค่ะ แล้วก็วาง โหนดแต่ละ ที่จะเชื่อมของแต่ละบ้านไว้ตรง ถนนค่ะ แล้วก็เชื่อมท่อต่อ โดยที่โหนดที่เชื่อม Base Demand ตั้งไว้เป็น 0 ค่ะ ต่อไปจะมาดูที่การรันระบบ กดรันไปก่อน ดูที่ head นะคะ โดยที่มาตั้งเวลาไว้ที่ 24 ชั่วโมงค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของ head ก็คือกดรันได้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นของ pressure นะคะ กดรันค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ